จีนกับทุนสำรอง 3 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 108 ล้านล้านบาท ท่ามกลางสงครามการค้าที่กลับมาอีกครั้ง ย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 โดนัลด์ ทรัมป์ได้จุดชนวนสงครามการค้าผ่านการกำหนดภาษีนำเข้าสูงถึง 25% ต่อสินค้าจีน ทำให้เศรษฐกิจโลกปั่นป่วน หลายบริษัทจีนได้รับผลกระทบหนัก ปัจจุบัน ทรัมป์กลับมาอีกครั้งในปี 2025 พร้อมมาตรการที่รุนแรงกว่าเดิม เขาประกาศเก็บภาษี 10%ต่อสินค้านำเข้าทั้งหมดจากจีนตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2025 และเพิ่มขึ้นเป็น 20%ในเดือนมีนาคม คำถามสำคัญคือทุนสำรองระหว่างประเทศของจีน ซึ่งมีมูลค่ากว่า 3 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 108 ล้านล้านบาท จะได้รับผลกระทบอย่างไร จีนกับการสะสมทุนสำรองระดับโลก ทุนสำรองคืออะไร ทุนสำรองระหว่างประเทศ คือเงินตราต่างประเทศที่รัฐบาลสะสมไว้ เพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินและเศรษฐกิจ โดยจีนเป็นเจ้าของทุนสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลก แซงหน้าญี่ปุ่น สวิตเซอร์แลนด์ และอินเดียรวมกัน จีนสะสมทุนสำรองได้อย่างไร เหตุผลหลักคือ ดุลการค้าเกินดุล หรือการที่จีนส่งออกมากกว่านำเข้า ตัวอย่างในปี 2023 จีนส่งออกสินค้าไปสหรัฐ มูลค่า 448 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 16 ล้านล้านบาท แต่นำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพียง 148 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 5.3 ล้านล้านบาท ช่องว่างนี้ทำให้จีนสามารถสะสมทุนสำรองได้เรื่อยมา แต่เมื่อสงครามการค้ากลับมาอีกครั้ง อะไรจะเกิดขึ้น ภาษีทรัมป์กระทบจีนหนักแค่ไหน การเก็บภาษีนำเข้าสูงถึง 20%ทำให้ต้นทุนสินค้าจีนสูงขึ้น ส่งผลให้ยอดขายลดลง ในอดีต สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนทำให้การส่งออกของจีนไปสหรัฐ ลดลงจาก 538 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 19 ล้านล้านบาท ในปี 2018 เหลือ 432 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 15 ล้านล้านบาท ในปี 2020 ส่งผลให้ดุลบัญชีเดินสะพัดของจีน ตกจาก 188 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 6.8 ล้านล้านบาท ในปี 2017 เหลือเพียง 24 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 870,000 ล้านบาท ในปี 2018 ปี 2025 สถานการณ์อาจรุนแรงกว่าเดิม เพราะมาตรการภาษีถูกใช้กับสินค้าทั้งหมด ไม่ใช่แค่สินค้าบางประเภทเหมือนปี 2018 แล้วฝั่งจีนจะรับมืออย่างไร 1. ควบคุมการไหลออกของเงินทุน จีนใช้มาตรการควบคุมเงินทุน Capital Controls อย่างเข้มงวด เช่น จำกัดการโอนเงินออกนอกประเทศ แทรกแซงค่าเงินหยวน เพื่อไม่ให้เกิดความผันผวน คุมการลงทุนของบริษัทต่างชาติในจีน 2. หาตลาดใหม่แทนสหรัฐ จีนพยายามลดการพึ่งพาสหรัฐ โดยขยายตลาดไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแอฟริกา ซึ่งยังต้องการสินค้าจีนจำนวนมาก 3. เน้นเศรษฐกิจภายในประเทศ รัฐบาลจีนเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศเพื่อชดเชยยอดส่งออกที่ลดลง ด้วยมาตรการต่างๆ เช่น กระตุ้นการบริโภคภายใน สนับสนุนบริษัทเทคโนโลยีให้พึ่งพาตนเอง ลงทุนในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด จีนจะรอดหรือไม่ แม้การเก็บภาษีนำเข้าของทรัมป์จะส่งผลกระทบต่อจีน แต่จีนมีวิธีรับมือทั้งการควบคุมเงินทุน การขยายตลาดใหม่ และการพึ่งพาเศรษฐกิจภายในประเทศ อย่างไรก็ตาม หากภาษีเหล่านี้ดำเนินต่อไปจนถึงปี 2027 นักวิเคราะห์คาดว่า การส่งออกของจีนไปสหรัฐอาจลดลงถึง 20% GDP จีนอาจหดตัวจาก 4.6%ในปี 2025 เหลือ 4.1%ในปี 2027 สุดท้ายแล้ว จีนจะสามารถรักษาตำแหน่งยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจได้หรือไม่ หรือสหรัฐจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในสงครามการค้า แล้วคุณล่ะ คิดว่าอนาคตของจีนจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกัน ขอบคุณที่ติดตาม StackSat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.